เอาเกมยกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ศึกดอนพิกุลสะเทือนครับ นี่คู่สามครับ แม่ ฝั่งแดงนี่ธินกรปออิสระน้ำเงินแสนเก่ง ครูบุ๋มมวยไทยโอ้ทีมงานผู้ใหญ่เด่นดานะอ้าว โอ้คุณหนูคุณหนู แม่ มวยใหม่ครับต้นกล้ามวยไทย
ดูหุ่นดูสรีระใกล้เคียงกันนะรุ่งภูธร
โอ้ใกล้เคียงครับ
เป็นโอ้ โอ้สูง
สูงก็หน้าตาก็กินกันไม่ลงเอาขวากระโดดขึ้นซ้าย
สูงสูงยาวๆด้วยกันแหละครับคู่นี้ โอ้มีมีมึนนะนะครับ โอ้ใส่หน้าเลยครับ
เออ มึนมาเดี๋ยวก็มึนจนเซครับ เออประมาณนี้ถ้าเป็นชื่อเกาหลี
อ้าวอ้าวมา
เอาเอาขวา
โอ้โหโดนกกหูไปทีนึง เอาคืนเอาคืน อ้าวมวยผู้ใหญ่เด่นในเป็นยังไง
อ่าใหม่เจอใหม่ครับแดงนี่มวยใหม่น้ำเงินนี่ผ่านมาหนึ่งไฟแล้ว
โอ้ยเข่าซอยยิกเลยทีเดียว
โอ้โหมึนมึน
ตีปล่อยเพลินไม่ได้นะปล่อยเพลินไม่ได้นะโดนเข่านะ
เอาหมัดมาอีกครับ
พยายามจะบวกด้วยศอกนะครับ
เทไม่ลงครับ อ่า แดงธินกรน้ำเงินแสนเก่ง ธินกรเดิน โอ้เริ่มจะตั้งลำได้แล้วครับแสนเก่งหมดยกที่หนึ่ง
หนึ่งยกผ่านไปนะคะนี่คือคู่ที่ สี่ที่เราลำดับไว้นะคะ ส่วนคู่ต่อไปคู่ที่ห้าก็ขึ้นไปนั่งรอนะคะเพชรรุ่งฟ้ากับเพชรโฟกัสหกเราก็จะไปที่ยอดกัปตันกับอานนท์นะคะ เจ็ดจะเป็น เพชรดอนเสือกับ ฉมวกเพชรนะคะคู่เจ็ดแปดไปที่ยอดคิมหันนินจาเต่านะคะแจ้งยอดเลยค่ะตามนั้น
ครับ สี่ทุ่มครึ่งปุ๊บเราจะเริ่มที่คู่ที่หนึ่งครับแก้มสยาม คนเล่นกีฬายโสธรกับเพชรศิรินสิทธิ์ดอกจิกเป็นคู่ที่หนึ่งนะครับ
รับทราบ
คู่ที่สองหนุ่มหัวเรือสันติอุบลกับสิบแสนสิทธิ์ดอกจิกเป็นคู่พิธีการครับคู่ที่สอง และคู่ที่สามครับเป็นซุปเปอร์แมนสิทธิ์ครูอินกับหยกดำอวัฒนา คู่ที่สี่ให้เป็นสิงห์อุบลสอก้องเกียรติกับยิ้มสยามปอพรภูลยิม และคู่ที่ห้านะครับในช่วงพิธีการคู่สำคัญเป็นพลอยฟาร์มโคหลวงอุบลกับซุปเปอร์ไอสิงห์สำราญชัย
รับทราบตามนั้นนะคะ
เอาเป็นห้าคู่นะครับในช่วงคู่สำคัญครับ
อ่ะต่อไปก็เกมยกสองครับ อ่า ทินกรแดงน้ำเงินแสนเก่งโอ้โหยัดซ้ายครับ ทินกร ถ้าทินกรไกรราชนี่นักร้องครับ
ไปไปร้องบนสวรรค์แล้วตอนนี้ หลายคนครับคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณด้วย สอนเพชรสอนสุพรรณด้วยข้าวไม่มีขาย ไปร้องบนสวรรค์หมดแล้ว อ้าวมาดูครับ อาจารย์ชาตรี อ้าวผู้ใหญ่เด่นในแม่มีสองตั้งเข้ามาเลย
อ่าดูว่าสองพันไปฝั่งไหนครับ แม่เข่าขุนเข่าหัวต่ำครับแบบนี้
ถีบต่อย อาวุธมวยพอๆกันเลย
ยัดซ้ายมาแล้วทินกรพี่อุทิศ
เออ
แสนเก่งพยายามขวาง ไม่โอ้แทงด้านหลังได้ทีหนึ่ง อ่าเอาให้ต่อเนื่องครับขวามาติดบัง ทินกรเคาะศอกมาแสนเก่ง พยายามขวางคืนเช่นกันครับทินกร แทงไหม ไม่แทงแทงก่อนครับ โอ้เข่าซ้าย มวยใหม่มวยสร้างของผู้ใหญ่ในครับ พอๆกันโอ้ขวาสาดมาแสนเก่ง ทินกรจิ้มซ้ายขวา เอาคืนมาหนึ่งแข้งทีบขอลูก
โอ้โห
ถีบคืน
โอ้ยมีหมัดบวกหมัดไม่หน้าหงายเลยครับ
โอ้อย่าหันหลังอย่าหันหลัง จิ้มซ้าย
เขาบอกว่าได้หน้าอย่าลืมหลัง อ้าวดูคล้องคอ โอ้ เมื่อคืนลุงบัวทองไปไหนมาเมื่อคืน
นอนครับนอน
ไม่ได้ไปบ้านเกิดหรือบ้านอะไรหรอ
ไม่ได้ไปครับไปไม่ไหว
โอ้ อ้าว ได้เห็นแต่รายการตำบลโดดหรืออะไรนี่แหละ อ้าวดูครับท่านผู้ชมครับคู่ต่อไปนี่ขึ้นมานั่งรอแล้วนะครับ เป็นคู่ที่ห้าครับเพชรรุ่งฟ้าอุบลการก่อสร้างกับเพชรโฟกัสสิทธิ์ไผ่สีทองนะครับ แล้วก็คู่ที่หก ยอดกัปตัน เตรียมพร้อมนะครับ กับอานนท์ปออิสระ มวยเยอะนะครับวันนี้ห้าสิบเจ็ดคู่ครับอาจจะพิมพ์ผิด ห้าสี่ห้าห้าห้าหกแล้วก็ห้าห้า เออ นับไม่เดินหน้าสักทีนับถอยหลัง ห้าสิบเจ็ดคู่ถ้ามาหมดเนี่ยต้องบอกว่าพระตีละครั้งยังไม่เสร็จนะครับ
สามสิบกว่าคู่ก็ตีห้าแล้ว
เออ เมื่อคืนก็กลับถึงบ้านก็ แจ้งเริ่มแจ้งนะครับ ที่การสงฆ์เมื่อคืนพี่น้องก็ไปเยอะนะครับ
บนเวทีกับ ยกสุดท้ายแล้ว กองเชียร์ด้านล่างนะคะ
เอาละครับมาดูครับตอนนี้ โอ้ ทีมงานผู้ใหญ่เจ็ดว่าไง แสนเก่งเจอกินกร ครูบุ๋มมวยไทยก็ครูบุ๋มก็คุณครูภัทรพันธ์นั่นแหละครับครูบุ๋ม
ตอนรับผู้กองวุฒิชัยเหล่าบัญชาการด้วยครับโปรโมเตอร์ยี่สิบหก นะที่จะถึงนะครับ
ดาวรุ่งจานแสนชัย
หนองแคนกิเหล็ก
ดาวรุ่งจานแสนชัยบวกผู้กองวุฒินี่ ไม่ต้องห่วงเลย โอ้
อ่าไม่แน่ไม่แน่ครับยกสุดท้ายแล้ว
อ้าวดูครับตอนนี้
แม่
โอ้
ยังมีเวลานะพี่อุทิศนะสองพันเอามาไป
โอ้ เอาเอายังมียังมี
ของเอาแทงมา
เอาตัดประกอบทิ้งด้วย
หัก
ยี่สิบหกเจอกันครับโก อบตขี้เหล็ก หนองแคนหนองแคน
ดาวรุ่งวุฒิชัยบวกดาวรุ่งเทศบาลจานแสนชัย
หักแม่คนหนึ่งแทงคนหนึ่งเท
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
โอ้เอาดูครับ เอาเทเทเท ใช้วิชาเทอย่างเดียวตอนนี้ วิชาอื่นไม่ต้องพูดถึงแล้ว
เอา แทงขวาไป
อ้าวจับมาจะเท
เอาศอกศอกเอาเสียบครับแสนเก่ง
อ้าวจะเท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 
เอ้ยอ่ะ
เอาวิชาเทนะครับ ไม่ใช่วิชามวย อ้าวเทเทนี่ จับได้เทอย่างเดียว อ่า เอาละครับรอผลสักครู่ อาจารย์ชาตรี จากจ่าสิบเอกศักดิ์ตรีชัยวีรพันธ์คำตอบสุดท้ายครับไปที่น้ำเงิน พี่น้องที่เคารพครับมาตามกันต่อเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับคู่ต่อ